ว่ากันว่านางเอกหน้าตาคล้ายกันอีกคู่หนึ่งของวงการ คืออาภาพรกรทิพย์กับเกษรินพูลลาภซึ่งเป็นนางเอกหน้าหวานเหมือนกัน เกษรินพูลลาภโด่งดังจากบทบาททางภาพยนตร์โทรทัศน์และละครโทรทัศน์มากกว่าผลงานด้านภาพยนตร์ เธอเริ่มต้นจากนักแสดงสมทบ เป็นนางเอก นางร้าย นางรอง และมาเป็นนางเอกอีกครั้ง ก่อนถูกปรับบทบาทลง กระทั่งลาจอไปในที่สุด เพื่อผันตัวไปเป็นผู้จัดละคร ที่มีเอส วัชราสังสุวรรณ อดีตพระเอกคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริง เป็นผู้กำกับละครโทรทัศน์ และเป็นหุ้นส่วนชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ เกษรินพูลลาภมีชื่อเล่นว่าติ๊ก ปี 2523 อายุ 18 ปี ขณะเรียนอยู่ที่วิทยาลัยพาณิชยการพระนคร ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลพระนคร มีเพื่อนเรียนคือ ตุ๋ยมนฤดียมาภัย นักแสดงที่มีผลงานมาตั้งแต่เด็ก ตุ๋ยมนฤดียมาภัย เป็นหลานป้าของผุษดียมาภัย ผุษดียมาภัยคนนี้เป็นนางเอกหนังเรื่องยอดคนปี 2498 ที่มีเกชาเปลี่ยนวิถีเป็นพระเอก ต่อมาผุษดียมาภัยแต่งงานกับไพรัตน์สังวริบุตร อดีตตากล้อง ผู้ผันตัวมาเป็นผู้กำกับการแสดง ผู้จัดละคร และเป็นหัวเรือใหญ่แห่งดาราวิดีโอ สามเสียน และดีด้า ผู้สร้างตำนานแห่งวงการทีวีไทย ผลิตทั้งหนังทีวี และละครทีวี ป้อนช่อง7มาอย่างยาวนาน ไพรัตน์สังวริบุตรจึงมีศักดิ์เป็นลุงของตุ๋ยมนฤดียมาภัย วันหนึ่งของปี 2523 ตุ๋ยพูดกับติ๊กว่าลุงของเรากำลังจะสร้างหนังทีวีเรื่องใหม่ อยากได้นักแสดงหน้าใหม่ด้วย ติ๊กสนใจไหม ติ๊กตอบตกลงทันที เพราะอยากเป็นดาราเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นั่นคือที่มาของนักแสดงสมทบรับบทนางไม้ ชื่อพฤกษา มีหน้าที่เลี้ยงพระโอรสเกศทิบดี ในเรื่องเจ้าหญิงแตงอ่อน สังกัดดาราฟิล์ม ออกอากาศทางช่อง7เป็นผลงานเรื่องแรกของเกษรินพูลลาภ ดาราวิดีโอตอนนั้นยังใช้ชื่อว่าดาราฟิล์ม ซึ่งเป็นยุคของหนังโทรทัศน์ใช้ฟิล์ม 16 มม.ถ่ายทำใช้เสียงพากย์แทนเสียงจริงของนักแสดง ติ๊กเกษรินมีงานต่อมาอีกหลายเรื่อง เช่นเรื่องหล่อนรักนักศึกษาเป็นนางเอกเต็มตัว เรื่องซ่อนกลิ่นรับบทลำเจียกเป็นนางเอกร่วมกับปริศนาวงศ์สิริ เรื่องลมรักเป็นนางเอก เรื่องโรงแรมวิปริตเล่นคู่กับอัศวินรัตนประชาเป็นนางเอกอีกเช่นกัน และเรื่องจอมขมังเวทเรื่องนี้เป็นตัวเอกฝ่ายหญิง นางเอกก็คือน้ำอ้อยไกรอาบเป็นต้น จากนางเอกหน้าหวาน ปี 2525 ติ๊กเกษรินได้รับการทาบทามให้รับบทเปีย ซึ่งเป็นบทร้ายในเรื่องคมพยาบาท ซึ่งตอนแรกเธอให้สัมภาษณ์ว่าไม่กล้าเล่นเพราะกลัวเสียแฟนๆ แต่พอผู้ใหญ่บอกว่าเป็นนักแสดงต้องเล่นได้ทุกบท เธอจึงตอบรับเล่น คมพยาบาทเป็นบทประพันธ์ของสุขหฤทัย เทพสุทธิพงศ์เป็นเรื่องราวของเปียและน้อย สองสาวที่ถูกเปลี่ยนตัวในตอนเด็ก เพราะความอิจฉาริษยาของผู้ใหญ่ ลูกคนจนกลายเป็นลูกคนรวย ส่วนลูกคนรวยกลับกลายต้องมาเป็นคนจน เริ่มแรกบทประพันธ์เรื่องนี้เป็นละครวิทยุของคณะกมลพิสมัย ทางททท.แสดงโดยสะอาดเปี่ยมพงสารและอารีนักดนตรี ต่อมาได้รับการสร้างเป็นหนังและละครโทรทัศน์ คมพยาบาทสร้างเป็นหนังครั้งแรกปี 2506 เป็นหนัง 16 มม.กำกับการแสดงโดยพันคำหรือพร้อมศิลป์ศรีบุญเรือง ชนะศรีอุบล เพชรราชวราช และเมตตารุ่งรัตน์นำแสดง ปี 2512 สร้างเป็นละครโทรทัศน์ออกอากาศทางช่องสีบางขุนพรหมนำแสดงโดยกำธรสุวรรณปิยศิริ อารีนักดนตรี และสุพรรณบุรณพิมพ์ ปี 2520 สร้างเป็นละครโทรทัศน์ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 9 อสมท นำแสดงโดยธานินทร์อินทรเทพ ยุวธิดาสุรสวดี และพัชรากุญชรณอยุธยา ปี 2525 ถึง 2526 สร้างเป็นภาพยนตร์โทรทัศน์ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 สร้างโดยค่ายดาราฟิล์ม กำกับการแสดงโดยมานิตสัมมาบัตรนำแสดงโดยเมธีบันเทิง เป็นเลอสัน กมลวรรณขวัญสิริเป็นน้อย เกษรินพูลลาภเป็นเปีย ปริญญาสุขอารมณ์เป็นอุทัย อรดีอิงคุณานนท์เป็นวณี ศศิวรรณนันทิยารักษ์เป็นเย็น ดาราวิดีโอเมื่อครั้งที่ยังใช้ชื่อดาราฟิล์มนั้น เรียกว่าภาพยนตร์ไทยชุดคมพยาบาทแพร่ภาพทุกวันศุกร์และวันเสาร์เวลาประมาณ 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทางช่อง 7 เรตติ้งดีมากมาแรงกว่าดอกโศกเวอร์ชั่น 2524 เสียด้วยซ้ำเป็นรองแค่เรื่องดาวพระศุกร์ปี 2523 เท่านั้น ปี 2531 คมพยาบาทได้รับการสร้างเป็นละครโทรทัศน์ออกอากาศทางช่อง 5 ชัยรัตน์จิตธรรม ชมัยพรจตุรพุทธ นฤมลศิลปีนำแสดง ปี 2544 สร้างเป็นละครโทรทัศน์ออกอากาศทางช่อง 7 สี วีรภาพสุภาพไพบูลย์ ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่ม และอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนำแสดง ปี 2527 คมพยาบาทได้รับการสร้างเป็นละครโทรทัศน์ทางช่อง 7 โดยดาราวิดีโอ ภัทรเดชสงวนความดีที่สานาถสอนศึกและทัศนียาการสมนุษย์นำแสดง ติ๊กเกษรินพูลลาภรับบทเปียในคมพยาบาทภาพยนตร์ทีวีของดาราฟิล์มปี 2525 ถึง 2526 โด่งดังเป็นพลุแตกได้รับความนิยมสูงสุดมีแต่คนพูดถึงทั่วประเทศไปไหนได้ยินผู้ชมด่าตลอดเรียกว่าแย่งซีนน้าเย็นและน้อยไปได้มากทีเดียวส่งให้เปียในคมพยาบาทเวอร์ชั่นติ๊กเกษรินพูลลาภได้รับรางวัลเมขลาสาขาดารานำหญิงยอดเยี่ยมมาครองได้สำเร็จติ๊กเกษรินเล่นร้ายแล้วกลับมาเป็นนางเอกอีกครั้งเช่นเรื่องลับแลใจปี 2526 เล่นเป็นนางเอกฝาแฝดที่เป็นทั้งแฝดร้ายและแฝดดีภัยรัตน์สังวริบุตรผู้อำนวยการสร้างของดาราวิดีโอเคยให้สัมภาษณ์ว่าที่เลือกติ๊กเกษรินมาเล่นเรื่องนี้เพราะเธอมีความสามารถแยก character ตัวร้ายตัวดีได้ชัดเจนนั่นเพราะว่าติ๊กเคยเล่นร้ายมาก่อนในเรื่องคมพยาบาทนั่นเองเรียกได้ว่าบทเปียในคมพยาบาทเป็นบทนำโชคของติ๊กเกษรินจริงๆเรื่องมัตติกาติ๊กเกษรินรับบทพิษเพลินซึ่งเป็นอีกบทร้ายที่น่าจดจำเช่นกันนางเอกเรื่องนี้คืออรพันธ์พานทองติ๊กเกษรินพูลลาภพบรักกลางกองถ่ายกับพระเอกมาดนุ่มเอสวัชราสังสุวรรณทั้งสองมีผลงานร่วมกันหลายเรื่องเช่นเรื่องหล่อนรักนักศึกษาผลงานการแสดงหนังของติ๊กเกษรินนั้นมีไม่มากเช่นเรื่องนักเพลงผู้ยิ่งใหญ่ปี 2527 เรื่องลูกทุ่งพเนจรปี 2527 เช่นกันเล่นคู่กับวัชราสังสุวรรณมีสายันสัญญากับจารุณีสุขสวัสดิ์แสดงนำเรื่องแหวนทองเหลืองปี 2529 ละครหลังข่าวเรื่องท้ายๆของติ๊กเกษรินพูลลาภรับบทเป็นนาตยาลูกสาวของดวงใจและผู้ที่รับบทดวงใจนั้นก็คือนาตยาแดงบุหงาต่อมาช่อง 7 เปลี่ยนนโยบายให้นำนักแสดงอิสระจากต่างช่องและจากหนังใหญ่มาร่วมแสดงมากขึ้นทำให้นักแสดงจากดาราฟิล์มมีงานแสดงลดลงซึ่งรวมไปถึงติ๊กเกษรินพูลลาภด้วยและที่สำคัญดาราวิดีโอได้เปลี่ยนจากการผลิตภาพยนตร์โทรทัศน์ที่ใช้เสียงพากย์มาเป็นละครโทรทัศน์ที่ใช้เสียงจริงของนักแสดงแทนติ๊กเกษรินนั้นเป็นคนเสียงไม่หวานไม่เพราะไม่เหมาะที่จะเป็นนางเอกอีกต่อไปจึงได้รับการปรับบทให้เป็นตัวรองบ้างตัวร้ายบ้างในละครหลังข่าวแทนเช่นเรื่องพระพรึงสีชมพูมัตติกาหัวใจสองภาคและกว่าจะรู้เดียงสาเป็นต้น จากนางเอกสู่นักแสดงสมทบบทเล็กบทน้อยสู่ละครจักรวงในที่สุดเช่นเรื่องเทพสังวาลเหรียญมรดกนาง12และเรื่องล่าสุดคือจันทร์สุริยคาตรับบทเป็นคุณท้าวมาลัย ปี 2560 ติ๊กเกษรินพูลลาภอายุ 55 ปีเป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ในนามของบริษัท ดีแอคโปรดักชั่นจำกัดพร้อมกับเอสวัชราสังสุวรรณผู้กำกับการแสดงคู่ชีวิตของเธอ ทั้งสองได้เข้าแจ้งความกับตำรวจ กรณีที่ละครที่ตนจัดเรื่องนางฟ้าไร้ปีก ออกอากาศทางช่อง True 4U ถูกทางช่องปลดกลางอากาศ ติ๊กเกษรินพูลลาภเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือดารา กิจการรุ่งเรืองพอสมควร ปัจจุบันปี 2567 อายุ 62 ปี ขอให้มีความสุขมากมายครับ